อ่ะไม่เจ็บแค่ตอนฉีดยาชาค่ะที่เหลือก็คือไม่เจ็บเลย
อ่าก็คือระหว่างที่ทำเนี่ยหมอจะฉีดยาชาตรงคิ้วด้วยนะครับมันจะชาขึ้นข้างบนเลยแล้วหลังจากนั้นก็ไม่เจ็บเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ระหว่างทำเจ็บไหมครับคุณแม่
ระหว่างทำไม่เจ็บค่ะคุณหมอจะคอยถามตลอดว่าเจ็บไหมเจ็บไหมอย่างเงี้ยเราก็บอกได้ค่ะอืม
อ่านะครับผม ใช่นะครับเราไม่ได้ดมยาสลบนะครับฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ระหว่างที่ทำสามารถสื่อสารกับหมอได้ตลอดนะครับ
ค่ะ
บุฟเฟ่ยาชานะครับสามารถเจ็บตรงไหนบอกหมอเติมได้เพราะว่าเราจะไม่ให้ทนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากทำไปเป็นยังไงบ้างครับการดูแลตัวยากไหม
ก็ ไม่ยากค่ะจะเจ็บมากสุดตอนที่ยาชาหมดฤทธิ์คืนแรกก็รีบทานข้าวทานยาแล้วก็นอนเลยพอตื่นมาก็ดีขึ้นตามลำดับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเจ็บที่หมอเห็นก็จะบอกว่าเจ็บคืนแรกหลังทำ
ค่ะ คืนแรกแค่นั้นค่ะ
นะครับอาจจะมีคลื่นไส้ได้นิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าวันที่สอง สามก็จะสบายแล้วนะครับผมแล้วก็ของคุณแอร์เสริมไปแล้วผลที่ได้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ถูกใจมากค่ะถ้ารู้อย่างนี้ทำนานแล้ว
อ่า นะนะครับนะเพราะว่าถ้าตำแหน่งของหน้าผากเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนหมอฉีดฟิลเลอร์เยอะนะครับนะแต่ว่าตำแหน่งหน้าผากกับจมูกเนี่ยเป็นตำแหน่งที่หมอไม่ไม่ฉีดเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่อันตรายนะครับเพราะว่าเส้นเลือดนะครับที่ว่าฉีดฟิลเลอร์แล้วไอ้มีปัญหาการเยอะๆก็คือตรงหน้าผากกับจมูกพวกนี้เส้นเลือดเส้นประสาทจะค่อนข้างเยอะสองตำแหน่งเนี้หมอก็จะแนะนำให้การเสริมหน้าเสริมซิลิโคนหน้าผากก็จะปลอดภัย
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ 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 เพราะว่ามีปัญหาเรื่องตัวฟิลเลอร์ที่จมูกก็เลยคิดแล้วก็เสริมเลยดีกว่า
อืม ครับผมแต่สำหรับใครที่พลาดไปแล้วนะครับที่เคยเสริมอย่างอื่นหรือว่าฉีดซิลิโคนเหลวนะครับก็สามารถเข้ามาให้หมอดูช่วยในการขูดออกได้นะครับถ้าเป็นฟิลเลอร์แท้นะครับฉีดสลายได้ถ้าเป็นซิลิโคนเหลวเนี่ยหมอก็ต้องขูดออกนะครับเราถึงจะเสริมได้นะนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวดูเทียบกันเนาะก็ดูเด็กขึ้นเยอะเลยนะครับผม
ค่ะอืม ค่ะ อืม
จากหน้าผากแบนๆนะครับผมคุณแม่ก็จะดูหน้าผากดูโหนกขึ้นสวยขึ้นนะครับจะสังเกตนะครับถ้าสมมติหมอลูบก็จะไม่เห็นขอบเลยนะครับผมแล้วก็ไม่มีอาการปวดอะไรเลยเนาะ
ไม่มีค่ะ
นะครับแต่เอียงด้านข้างให้เพื่อนๆดูหน่อยโอเคด้านข้างเห็นไหมครับหน้าผากจมูกคางเนี่ยคุณแม่โฟกัสดีมากนะเหมือนเวลาเราแต่งหน้าครับเราแต่งหน้าเราจะอะไรครับไฮไลท์ตรงหน้าผากจมูกคางใช่ไหมครับ shading ด้านข้าง shading รอบหน้าผากอันเดียวกันครับเราก็จะใช้หลักการในการแต่งหน้าเนี่ยในการเสริมซิลิโคนเพื่อให้ดูมีมิติขึ้นนะครับอีกครั้งหนึ่งสิครับคุณแม่โอเคนะครับจะสังเกตนะครับคุณแม่ก็จะดูสวยขึ้นนะครับ ใช่ นะครับไม่ว่าจะอยู่มุมไหนนะครับก็ของเดิมเนี่ยแบนเยอะนะครับนะก็จะดูสวยขึ้นดูเด็กขึ้นนะครับนะใช่นะครับส่วนเรื่องแผลนะครับรบกวนก้มหน้านิดนึงโอเคแผลนะครับก็จะอยู่ข้างในผมนะครับแผลจะอยู่ข้างในผมเพื่อไม่ให้เป็นการเห็นแผลนะครับเราจะซ่อนแผลไว้ด้านในเราไม่ได้ทำแผลที่ไหล่ผมนะครับขอบคุณครับโอเคก็มีอะไรฝากบอกเพื่อนๆไหมครับคุณแม่
ก็ถ้าใครสนใจอะค่ะที่จะทำหน้าผากอะค่ะก็ไม่ต้องลังเลเลยเพราะว่ามันไม่เจ็บอย่างที่คิดอะค่ะค่ะแล้วก็ทำแล้วก็ปังขึ้นด้วยเพราะว่าหลักๆแล้วที่อยากเสริมหน้าผากเพราะว่าอยากแบบว่าให้โหงวเฮ้งดีรับทรัพย์ใช่ค่ะ
อ่าโง่เฮงดีขึ้นนะครับเพราะตอนนี้นี่ก็นิยมกันมากเนาะ
ค่ะ
นะครับนะอาจจะกันโควิดไม่ได้นะครับแต่โง่เฮงนี่ <laughs> ช่วยได้นะครับผมก็ไงก็สนใจก็ติดต่อมาที่
<laughs> ค่ะ
Unicorn Clinic ได้หรือว่าส่งรูปเข้ามาปรึกษาหรือวิดีโอคอล
ได้
คุยกับหมอได้นะครับนะก็เดี๋ยวให้คุณแอร์ไปพักผ่อนแล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับคุณแอร์ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณแอร์
ค่ะขอบคุณทุกคนเลยเหมือนกัน <laughs> ทีมงานใจดี
รบกวน <laughs> ได้